สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นเสื้อทีมจากเสื้อทีมบริษัทนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมงานฟุตบอลกันค่ะ ก็จะมีการสั่งผลิตงานเสื้อเข้ามานะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือตั้งใจจะให้ดูงานเสื้อใกล้ๆเลย ด้านแรกนะคะ ก็จะเป็นงานด้านหน้าค่ะ ตัวเสื้อคอเสื้อนะคะ จะเป็นโทนสี เรียกว่าเป็นสีฟ้าเขียวอมฟ้าฟ้าน้ำเงินนะคะ ก็สีสวยมากนะคะ ให้ดูตั้งแต่คอเสื้อเลยค่ะ คอเสื้อนะคะ จะเป็นโทนสีเดียวกับงานเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีสาบเสื้อนะคะ แล้วก็มีกระดุมสองเม็ดค่ะ สาบเสื้อก็จะเป็นโทนสีเดียวกับคอเสื้อเลย สีสวยมากนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมีโลโก้ค่ะ โลโก้ทีม จะเป็นตำแหน่งเดียวโลโก้นะคะ โลโก้จะเป็นโลโก้เดียวกันนะคะ กับที่ตำแหน่งโลโก้แขนนั่นเองค่ะ ตรงแขนนี่ก็สวยมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้คือโลโก้นะคะ ยิ่งไฟล์ลูกค้ามาคมชัดมากๆนะคะ งานจริงก็จะสวยมากๆเช่นกัน อันนี้ก็คือตำแหน่งโลโก้ที่อยู่ด้านหน้าตัวเสื้อนั่นเองค่ะ สำหรับใครอยากได้งานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ติดต่อมาได้ที่ร้านสนามศุภชุดกีฬาของเรานั่นเองค่ะ ด้านหน้าก็จะมีชื่อของบริษัทด้วยเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะสามารถใส่ชื่อเจ้าของเจ้าของเสื้อนะคะ แล้วก็เบอร์ได้ค่ะ อย่างเบอร์วันนี้ก็จะมีมิติมากเลย ก็จะเป็นเบอร์สีขาวนะคะ แล้วก็เล่นขอบด้วยสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ และด้านล่างสุดก็จะมีสปอนเซอร์นะคะ อยู่ด้านล่างด้วย สามารถดีไซน์ได้นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ สำหรับงานเสื้อวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้รีวิวแบบด่วนๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าชำระเงินนะคะ ก็เสร็จมาครบเรียบร้อยแล้ว แจ้งที่อยู่เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมจะส่งก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ